เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ถัดมาข้อที่ 13 กำหนดให้รูปสามเหลี่ยม ABC เนี่ยมีมุม C เป็นมุมฉาก A เล็ก B เล็ก และ C เล็กเนี่ยเป็นความยาวด้านตรงข้ามของมุม A ใหญ่ B ใหญ่ และ C ใหญ่ตามลำดับ ก็คือเหมือนกับว่าข้อ 13 เนี่ยมันจะมีข้อย่อยอยู่หลายข้อ ก็คือมีข้อย่อยอยู่ทั้งหมด 5 ข้อ โดยทั้งหมด 5 ข้อนี้เนี่ยเขาจะกำหนดเงื่อนไขเดียวกันก็คือเราจะมีรูปสามเหลี่ยม ABC โดยที่มุม C ใหญ่เนี่ยเป็นมุมฉากเสมอ และด้าน A เล็กเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามกับมุม A ด้าน B เล็กจะอยู่ตรงข้ามกับมุม B และด้าน C เล็กจะอยู่ตรงข้ามกับมุม C แล้วเราก็จะมาเริ่มดูทีละข้อย่อยกัน ข้อย่อยแรก tan A เท่ากับ root 2และ A เท่ากับ 10 จงหา B ดังนั้นเราก็จะต้องวาดรูปขึ้นมาก่อน เราก็วาดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมานะ เราก็ให้ C เป็นมุมฉาก อีก2มุมก็เป็นมุม A กับมุม B เสร็จแล้วเราก็จะดูว่า A เล็กเนี่ยมันยาว 10 ซึ่ง A เล็กหมายถึงความยาวด้านตรงข้ามมุม A ใหญ่ ก็จะได้ว่า A เล็กที่เป็น 10เนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วเขาต้องการหา B ซึ่ง B หมายถึงด้านตรงข้ามมุม B ใหญ่ โดยเขาให้มาว่า tan A เนี่ยมันเท่ากับ root 2น้องก็จะต้องมองก่อนว่าถ้าเราพิจารณาที่มุม A เนี่ย น้องจะได้ว่าด้านตรงข้ามมุม A เนี่ยคือ BC ซึ่งยาว 10 และด้านประชิดมุม A เนี่ยคือด้าน AC ซึ่งยาว B เล็ก และด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยคือด้าน BA ดังนั้น tan เนี่ยมันคือข้ามชิด ข้ามของมุม A ก็คือตรงข้ามมุม A ยาว 10 ประชิดมุม A ยาว B เล็ก เราก็เลยจะเขียนได้ว่า tan A เนี่ยมันคือ 10 ส่วน B ซึ่งจะเท่ากับ root 2ดังนั้นถ้าเราอยากได้ค่า b เนี่ยเราก็จะทำการย้ายข้าง เราจะย้าย b ขึ้นไปด้านบน ก็จะได้ว่า 10 เท่ากับ b root 2ดังนั้น b เดียวก็จะเป็น 10 หาร root 2แล้วเราก็จะคูณ root 2เข้าไปทั้งด้านบนและด้านล่างของเศษส่วน เพื่อปรับให้ตัวฐานเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็ม ด้านล่าง root 2คูณ root 2เป็น 2 ซึ่ง 2 ไปตัดกับ 10 เหลือ 5 ก็จะได้เป็น5 root 2เป็นคำตอบ ทวนอีกทีนึงนะ ข้อ 1 ย่อย เราวาดรูปสามเหลี่ยม ABC ขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วพี่ก็เติมว่าด้าน A เล็กคือด้านตรงข้ามมุม A ยาว 10 ด้าน B เล็กคือด้านตรงข้ามมุม B เสร็จแล้วเขาให้มาว่า tan A คือ root 2 tan คือข้ามชิด ก็เลยจะได้ว่า tan A เนี่ยคือ 10 หาร B เท่ากับ root 2 แล้วเราก็ย้าย B ขึ้นไปด้านบน จะได้ว่า 10 เท่ากับ b root 2ดังนั้น b เดียวก็จะเป็น 10 หาร root 2แล้วพี่ก็จะทำให้ตัวส่วนเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็ม โดยการคูณ root 2ส่วน root 2เข้าไปทั้งบนทั้งท่านที่เป็นเศษแล้วก็เป็นส่วน แล้ว root 2คูณ root 2เนี่ยมันจะเป็น 2 2 ไปตัดกับ 10 ได้ 5 5 คูณ root 2ก็ตอบว่า b เนี่ยเท่ากับ5 root 2หน่วย ถัดมา ข้อย่อยที่ 2 ถ้า tan b เท่ากับ1ส่วน4และ a ยาวเท่ากับ 3 จงหา b ดังนั้นเราจะวาดรูปขึ้นมา ให้มุม C เป็นมุมฉาก อีก 2 มุมเป็น A กับ B แล้วพี่ก็ดูว่า A เล็กเนี่ยมันคือด้านตรงข้ามมุม A หมายถึงด้านตรงนี้ จะยาวเท่ากับ 3 เสร็จแล้วเราก็ดูเงื่อนไขที่เขาให้มา เขาให้ tan b เป็น1ส่วน4เขาต้องการหาค่า b b คือด้านตรงข้ามมุม b ก็คือด้านนี้ แล้วเราก็จะดูว่า tan คือข้ามหารชิด เพราะ tan คือข้ามชิด แล้วเราก็เลยดูว่าถ้าเราพิจารณาที่มุม b เนี่ย น้องจะได้ว่าด้านตรงข้ามมุม b คือด้าน b เล็ก และด้านประชิดมุม b คือด้าน a เล็ก ซึ่งยาว 3 เราก็เลยจะเขียนได้ว่า tan คือข้ามก็คือ b หารด้วยชิดก็คือ 3 จะได้ b ส่วน 3 เท่ากับ1ส่วน4ดังนั้น b เดียว เราก็จะย้าย 3 ขึ้นไปคูณด้านบน เป็น3ส่วน4เป็นคำตอบทันเนาะ ข้อนี้ให้ด้าน A มา เราก็ให้ค่า tan b อยากหาค่า b เราก็ดูว่า tan คือข้ามหารชิด ก็จะได้เป็น b ส่วน3เท่ากับ1ส่วน4ดังนั้น b เดียวก็จะเป็น3ส่วน4ถัดมาข้อที่ 3 ถ้า a เท่ากับ 5 และ b เท่ากับ 12 จงหาค่า sin a เราก็ทำเหมือนเดิมคือต้องวาดรูปขึ้นมาก่อน แล้วเราก็ดูว่าข้อนี้เนี่ยเขาให้มาว่าด้าน A เล็กยาว 5 A เล็กก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม A ก็จะได้ว่า A เล็กคือด้านตรงนี้ยาว 5 ส่วน B เล็กคือด้านตรงข้ามมุม B หมายถึงด้านตรงนี้ ยาว 12 เสร็จแล้วอยากหา sin A เราก็จะดูว่า sin เนี่ยคือข้ามฉาก ซึ่งด้านตรงข้ามมุมฉากในข้อนี้เนี่ยคือมุมฉากมันเป็นมุม C น้องก็จะเห็นว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยมันจะเป็นด้าน AB ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าด้าน AB เนี่ยมันยาวเท่าไหร่ ดังนั้นเราจะต้องไปหาก่อนว่าด้าน AB เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ โดยเราจะหาได้จากความสัมพันธ์ของทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะ เราก็จะได้ว่า AB กำลังสองจะเท่ากับ BC กำลังสองบวก AC กำลังสองแล้วเราก็แทนค่าว่าด้าน BC เนี่ยยาว 5 หน่วยเข้าไป ด้าน AC ยาว 12 หน่วยเข้าไป เราก็จะได้ว่า AB กำลังสองเนี่ยเท่ากับ 5 กำลังสองบวก 100 บวก 12 กำลังสอง ซึ่ง 5 กำลังสองเป็น 25 12 กำลังสองเป็น 144 จะบวกกันออกมาได้เป็น 169 ดังนั้นความยาวด้าน AB เนี่ยจำนวนอะไรที่ยกกำลังสองเป็น 169 เราก็จะนึกเลขออกมาได้ว่าจำนวนนั้นคือ 13 ดังนั้นด้าน AB เนี่ยจะยาว 13 หน่วย พอเรารู้ด้าน AB เราก็จะสามารถหาค่าไซน์ได้แล้วถ้าเรามองที่มุม A นะ เราจะได้ว่าด้านตรงข้ามมุม A เนี่ยจะยาว 5 หน่วย ด้านประชิดมุม A จะยาว 12 หน่วย และด้านตรงข้ามมุมฉากจะยาว 13 หน่วย ซึ่งไซน์คือข้ามหารฉาก ด้านตรงข้ามมุม A ยาว 5 ด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 13 ก็จะได้มาว่าไซน์ A เท่ากับ5ส่วน13 เป็นคำตอบ เสร็จแล้ว เราก็จะได้นะว่าข้อ 3 เนี่ย การที่เราจะหาค่าไซน์ A ได้ เราจะต้องหาด้าน AB ซึ่งเป็นความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากก่อน โดยเราจะหาจากทฤษฎีบทพีทาโกรัส แล้วพอเรารู้ด้านทั้ง 3 เราก็สามารถตอบค่าไซน์ A ได้แล้ว ต่อไปข้อย่อยที่ 4 ถ้า cos b เท่ากับ2/3และ a เล็กเท่ากับ 5 จงหา c เราก็จะต้องวาดรูปขึ้นมาก่อน เราก็วาดให้ c เป็นมุมฉากเหมือนเดิม แล้วก็มี a กับ b a เล็กยาว 5 a เล็กคือด้านตรงข้ามมุม a หมายถึงด้านตรงนี้ ก็เขียนด้วยว่า a เล็กเท่ากับ 5 เสร็จแล้วเขาให้มาว่า cos b เป็น2/3อยากหาค่า c c เป็นด้านตรงข้ามมุม c ก็คือด้านนี้ แล้วพี่ก็เขียนว่า cos b เนี่ยเป็น2/3ซึ่ง cos เนี่ยมันคือชิดฉาก ถ้าเรามองที่มุม b เนี่ยน้องจะเห็นได้ว่าด้านประชิดมุม b หมายถึงด้านนี้ซึ่งยาว 5 และด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้าน BC ซึ่งยาว c เล็ก ดังนั้นชิดหารฉากก็จะกลายเป็น 5 หาร c เล็ก เท่ากับ2/3เราก็ทำการคูณไขว้ จะได้เป็น5คูณ3เท่ากับ c คูณ2ดังนั้นถ้าเราอยากได้ c เดียว ก็ย้าย2ลงมาหาร จะได้ว่า c เนี่ยเท่ากับ5คูณ3หารด้วย2ซึ่ง5คูณ3เป็น15หาร2เท่ากับ 7.5 เราก็สามารถตอบได้แล้วว่าข้อนี้ ด้าน C เล็กเนี่ยยาว 7.5 หน่วย ข้อที่4เนาะเราวาดรูปขึ้นมา แล้วเราก็ดูว่าค่าที่เขาให้มาเนี่ยคือ cos b ซึ่ง cos เนี่ยคือชิดฉาก เราก็เอาด้านประชิดมุม b ที่เป็นความยาวหารด้วยความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็จะได้เท่ากับ2/3แล้วเราก็สามารถย้ายข้างหาได้แล้วว่าด้าน C เล็กเนี่ยยาวเท่ากับเท่าไหร่ ข้อย่อสุดท้ายข้อย่อที่ 5 ถ้า A เล็กเท่ากับ 4 และ C เล็กเท่ากับ 6 จงหาค่า tan B เราก็จะวาดรูปขึ้นมา มุม C เป็นมุมฉาก แล้วอีก2มุมเป็นมุม A กับมุม B เขาให้ว่า A เล็กยาวเท่ากับ 4 A เล็กคือด้านตรงข้ามมุม A ใหญ่หมายถึงด้านตรงนี้ ก็เขียนได้ว่า A เล็กเท่ากับ 4 C เล็กเท่ากับ 6 ซึ่ง C เล็กหมายถึงด้านตรงข้ามมุม C ใหญ่ก็จะได้ว่า C เล็กเป็น 6 แล้วเขาหา tan B จากรูปนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยหมายถึงด้าน AB ซึ่งยาว 6 แล้วถ้าเราพิจารณาที่มุม B จะเห็นได้ว่าด้านตรงข้ามมุม B เนี่ยคือด้าน AC ซึ่งเรายังไม่รู้ความยาว โดยที่มันจะยาวเท่ากับ B เล็ก เพราะว่ามันคือด้านตรงข้ามมุม B ส่วนด้านประชิดมุม B จะยาวเท่ากับ 4 หน่วย ซึ่งค่าแทนเนี่ย แทนคือข้ามชิด ตรงข้ามมุม B ยาว B เล็ก และประชิดมุม B คือ 4 หน่วย ก็จะได้ว่าค่าแทน b ที่เราต้องการเนี่ยมันเป็น b ส่วน 4 ซึ่งเรายังไม่รู้ค่า b และเราจะไปหาค่า b ได้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส ก็จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะ เราก็จะได้ว่า ด้านนี้ AB กำลังสองจะเท่ากับด้าน BC กำลังสองบวกด้วยด้าน AC กำลังสอง เสร็จแล้วเราก็แทนค่าเข้าไปว่าด้าน AB เนี่ยยาวเท่ากับ 6 และด้าน BC ยาวเท่ากับ 4 ด้าน AC ยาวเท่ากับ B เล็ก ก็จะเขียนได้ว่า 6 กำลังสองเท่ากับ 4 กำลังสองบวก b เล็กกำลังสอง แล้วเราก็จะได้ว่า 6 กำลังสองเนี่ยมันคือ 36 4 กำลังสองคือ 16 ดังนั้น b เล็กกำลังสองเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเราเอา 16 ย้ายไปลบ 36 ลบด้วย 16 จะเท่ากับ 20 หน่วย ดังนั้นเราได้ว่า b กำลังสองเป็น 20 b เดียวก็จะเท่ากับ รูท20 ซึ่ง 20 เนี่ยมันคือ 2 คูณ 2 คูณ 5 แล้วเราถอดรูทที่ 2 เราจะเห็นว่าเรามี 2 เหมือนกัน 2 ตัว สามารถดึงออกจากรูทที่ 2 ได้ออกมา 1 ตัว ได้เป็น 2 เสร็จแล้วด้านในเนี่ยจะเหลือแค่รูท5ก็จะได้ว่า b เล็กเนี่ยเท่ากับ2รูท5เราก็เลยสามารถแทนค่ากลับเข้าไปได้แล้วว่าแทน b ที่เราต้องการเนี่ย มันจะเป็น2รูท5หารด้วย 4 แล้วเราสามารถตัดทอนได้เป็นรูท5หาร2เราก็จะตอบได้แล้วว่าแทนของมุม b เนี่ยจะเท่ากับรูท5ส่วน2เป็นคำตอบ โอเคเนาะข้อนี้เขาอยากได้ค่าแทน b เราก็เลยวาดรูปจาก ข้อมูลที่โจทย์ให้ขึ้นมา แล้วเราจะพบว่าถ้าเราจะได้ค่าแทน b เนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่าด้าน b เล็กยาวเท่าไหร่ เราก็เลยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเพื่อหามาว่าด้าน b เล็กเนี่ยยาวเท่าไหร่ แล้วพอเราได้ว่าด้าน b เล็กยาว2รูท5เราก็กลับไปแทนว่าแทน b เป็น b ส่วน4ก็จะได้2รูท5ส่วน4ก็คือรูท5ส่วน2เราก็จะตอบได้แล้วว่าแทน b เท่ากับ รูท5ส่วน2เป็นคำตอบ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รักใครชอบใครอย่าลืมแชร์คลิปไปให้คนนั้นนะคะ
เลขลบเลขลบยกกำลังเลขคู่ก็จะต้องเป็นจำนวน